เขาให้เราขายของแล้วนะ <laughs> เริ่มมาให้ขายของแล้วนะ market เริ่มมาแล้วนั่นไงว่าละ lottery ticket เดี๋ยว มีขายหวยด้วยเหรอเนี่ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวแล้วมีตังค์1,500ผมต้องซื้อของมาขายเลยเนี่ย นี่มันตังของ นี่มันตังของ เราแล้วทำไมเราต้องไปขายด้วยวะไม่ใช่ตังของสายการบินเหรอ เออ ปกติมันต้องเป็นของสายการบินไม่ใช่เหรอ แปลกๆนะผมว่า โอ้โห300อ๋อเปลี่ยนหมวก อ๋อนี่ไง กัปตัน hat นี่หมวกกัปตัน อันนี้เป็น blue hat นะ อ๋ออันนี้มีเปลี่ยนทรงผมด้วยเป็นแบบทรงผมสวยๆนะนี่นะอ๋อเป็นไงล่ะ นี่นะชุด blue jacket โอ้โห1,400แม่เจ้า อันนี้ก็อ๋อโอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ นี่เป็นชุดสูทนะเราใส่ชุดนี้ไปก่อนนะชุดกร่อยๆไปก่อนเนาะอันนี้เนาะ เพราะเราไม่มีตังค์นะอันนี้นะโอเค ผมต้องซื้ออะไรอ่ะเขาบังคับซื้อไหมอ่ะหรือว่าเราซื้ออะไรก็ได้ไปขาย อ่ะ ผมซื้อหวยไปขายข้างบน <laughs> อยากซื้อหวยไปขายข้างบนยังเลยนะอันนี้นะ อันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม airport อ๋อโอ้มีตั้งหลาย airport นี่หว่า อันนี้ฮาเนดา airport นะอันนี้แล้วก็ ซาริก airport นะที่สวิตเซอร์แลนด์นะอันนี้อะไร อันนี้รัสเซียนะอ๋อผมก็ อ่านไม่ออกนะว่าเป็นประเทศอะไรเนาะเป็นอ๋อแถวมอสโกนะนี่เนาะ อันนี้ CDG ปารีสอ๋อปารีส STT สตุตการ์ด แล้วก็มิวนิกเยอรมันนะอันนี้ก็ SIG นะ SIN นะสิงคโปร์ แล้วก็ DAX นะดูไบนะอ๋อ United States ดูไบนะนี่นะ แล้วก็ PEK นะเบยจิงนะเบยจิง China นะนี้ อันนี้ดาไปแล้วอันนี้ก็สวิตเซอร์แลนด์ไปแล้วแล้วก็อันนี้ ลอนดอนนะ LHR ด้วย United Kingdom นะนี่นะอังกฤษนะนี่อังกฤษแล้วก็ลอสแองเจลิสนะ แคลิฟอร์เนียนะUSA โอเคก็มีแค่นี้นะก็ยังดีนะถือว่าเยอะอยู่โอเค ถือว่าเออแต่ airport ยังไม่เยอะเนาะ มีอยู่แค่ประมาณนี้เอง 1 2 3 4 4อันเองนะ ใช่ปะวะแต่เอ้ยอันนี้ก็ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะสิงคโปร์ แต่เขาก็ค่อยอัพมาแล้วมั้งเนาะ โอเค เราต้องซื้อของมาก่อนไหมหรือว่าเราซื้อได้เลยวะ เราควรซื้อไปเลยไหม แต่มันจะขายไม่หมดใช่ไหม เออเนาะ มันจะขายไม่หมดที่เขาบอกนี่วะ เอานี้ไปแล้วกันโค้กโคคาโคล่านะแล้วก็ขนมไปแล้วกันหนึ่งอย่างเนาะ แล้วก็อันนี้อะไรวะ อันนี้แก้วน้ำเหรอผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันสองอย่างนะลองก่อน buy ได้ไหมเนี่ยอ้าวเฮ้ยทำไมซื้อไม่ได้วะเฮ้ย อ้าวเวรกรรมซื้อไม่ได้เหรอ ซื้อสิ what the fuck อย่างวะ ทำไมซื้อบ่ได้มันต้องซื้อได้สิทำไมซื้อไม่ได้ล่ะตังค์เราก็มีนะเอ้ย เฮ้ยแมน ยังไงวะนี่ นี่บัตรอะไรวะเอาช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเราออกไปก่อนเนาะ เผื่อเขาจะไปสอนตรงนู้นเนาะ เอาละนี่ Open นั่นไงเขาเริ่มสอนแล้วเห็นไหม Open Store Application Table Rent for Store The Market App มี Sale เมนูโอเคเขาเริ่มให้เราทำแล้วนะอันนี้เริ่มสั่งสอนแล้วล่ะอ๋อต้องซื้อลังก่อนใช่ไหม ต้องซื้อชั้นก่อนโอเค ซื้อไงวะอ๋ออันนี้ฟรีอยู่แล้ว อันนี้25เหรียญอ๋อโอเค rent ไปเช่าไปแล้วไงต่อ rent แล้วแล้วไงต่อ มาที่ Market อ๋อโอเค นี่ซื้อได้เลยใช่ไหมสองอย่างเมนู remember ship price on the ถ้าซื้อไปปุ๊บโอเค gallery เหรอ ผมซื้อไปสองอย่างก่อนแล้วกันเนาะอันนี้จะได้ไม่เยอะเกินนะโอเค ซื้อไปเลยสองอย่างนะอันนี้นะโอเค ถ้าเกิดเอาตั้งมาแล้วอย่าลืมเอาเข้าซื้อมาแล้วอย่าลืมตั้งราคานะแล้วว่าแต่ฝ้ามันเป็นแล้วเนี่ย อันนี้เกรดหนึ่งนะจาก สิงคโปร์นะไปที่ รัสเซียนะอันนี้โอเค ไปครับ แล้วแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ย มาทีไรก็งงทุกรอบเลยนะอันนี้นะ แต่เขาให้โซยในสิงคโปร์ตรงนี้นะโอเคเออถือว่าสวยสวยสวยผมชอบ อันนี้เจ๊ค่อยๆเดินเจ๊ไปอะไรปะเนี่ย นี่ขึ้นลิฟต์ไปครับแล้วเราก็จะเจอกับ B4 เหมือนเดิมนะตรงนี้ <laughs> ผมจำได้ดีนะนี่เป็นไง B4 นะเจ้าเกรดหนึ่งเนาะโอเคเกรดหนึ่งแล้วสักครู่นะจ้าเกรดหนึ่งจ้ามาแล้วจ้าที่รักที่รักมาแล้วจ้าโอ้อยู่ทุกที่ เลยนะที่รัก
Could you show me your ID badge, please?
นะตามดิฉัน ไปใช่ไหมเนี่ย
Wait a minute.
ยังเป็น junior เหมือนเดิมนะนี่นะโอเค
You're good to go.
ยังไม่ได้อัพขั้นนะอันนี้นะ โอเค ผ่านตมมาแล้วจ้าดีไม่ใช่ตมผ่านคนตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วจ้าโอเคจ้า ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าคุณพี่จ๋า โอเคเราต้องเช็คก่อนไหมเนี่ยเช็ค flight menu ป่ะเนี่ย เราต้องเอาเข้ามาด้วยนี่ใช่ไหมนี่เอาเข้ามาด้วย บวกไปอีก เออเราต้องบวกราคาด้วยเนาะ ถ้าขายแค่นี้มันถูกไปเนาะเราต้องบวกสัก 10% น้อยไปวะ 20% 20% จะขายออกปะวะ เอาสัก 10% ก่อนเนาะลอง 10% ก่อนโอเค แล้วก็อันนี้โอเคเข้ามา สัก 10% ครับบวกสัก 10% เนาะ นี้เราขายเองเนาะไปเข้าเนาะ โอเคถูกต้อง เดี๋ยวเราค่อยไป confirm ข้างในกันเนาะ หรือว่าเราเพิ่มมาแล้วเนาะ โอเคแล้วเราก็ไป gate หนึ่งกันเลยจ้าโหลูกค้าเราลูกเรือรอเต็มเลยเว้ย ไม่เป็นไรนะลูกเรือเราสักครู่นะเดี๋ยวขอไปเคลียร์เอา ปัจจัยข้างในก่อนนะเราสักครู่หนึ่งนะแหม ว่าเราเปลี่ยนสายการบินได้หรอวะเปลี่ยนจากสายการบิน สีฟ้าสีน้ำเงินไปเป็นสีเหลืองได้ไหม <laughs> สายการบินแบบไฮโซอะไรอย่างงี้นะโอเค use telephone โอเคสักครู่นะเฮ้ยลำนี้มันแปลกๆเว้ย อ๋อลำน้อยใช่ไหมเอ้ยก็ลำเดิมนี่หว่าแล้ว อุปกรณ์ไปไหนวะ แหมมีการซ่อนไว้เฮ้ยอันนี้ก่อนมาก่อนเลยปุ๊บ นี่ต้มก่อนเลยเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดลืมเดี๋ยวลืม อ๋อต้องเปิดนี่ก่อนโอเคลืม โหลดของเข้ามาก่อนนะอันนี้นะ แล้วก็ นี่เช็คก่อน ผมมี6อย่างเฮ้ยก็ผิด นี่ไม่ต้องเนาะ ว่าแต่ของไปไหนหมดวะ อันนี้เหมือนไม่เหมือนเดิมเลยเว้ย ว่าแต่อ๋อมันอยู่ข้างหลังเรือเนี่ยอยู่ข้างหลังเครื่องแน่เลยเออหมุนหมุนอะไรผมเนี่ย หมุนไปหมุนมาเอ้ยอันนี้มีห้องน้ำแล้วอุ้ยนี่ไงโอเคต้องเปิดเครื่องดูดอากาศด้วยใช่ไหม ใช่แหละ โอ้โหมีของมาเพิ่มนะนี่นะในโทรโข่งโอเค อ๋ออันนี้มันเริ่มเครื่องมันเริ่มใหญ่ขึ้นเนอะเริ่มมีห้องน้ำแล้วเนอะ น่าจะเป็นแบบบินระยะไกลแล้วเนอะอันนี้เนอะ น่าจะใช่นะผมว่านี่จะเป็น อ๋อ exit 2จุดนะอันนี้นะหลังเครื่องนะอันนี้ ปุ๊บแล้วเราก็เปิดเครื่องใช่ไหมอ๋อนี่ไง PBE นะ PBE ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน โอ้ยห้องน้ำแหมห้ามทิ้งบุหรี่นะจ๊ะ นี่เป็นไงห้องน้ำไฮโซฮารุฮาราไหมล่ะ สักพักโอ้โห น่าจะวุ่นวายน่าดูทรงแล้วถ้าเกิดแบบลูกค้าเข้าห้องน้ำแล้วแบบมันเลอะเทอะเนี่ยผมว่าน่าจะซวยนะ โอเคอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมปิดไปเลย ปึ๊บปึ๊บโอเคดีมาก อันนี้อ๋อนี่ไง snack ของเราโอเคมา เราควรจะเอาไว้ตรงไหนดีวะ นี่อันนี้เอาอันนี้ไว้นี่แล้วกันโอเค ฝากไว้ก่อนนะอันนี้นะเราซื้อมาเองนะอันนี้ขนม snack นะอันนี้นะ เหมือนแบบเป็นธุรกิจของเราเองนะอันนี้ดูทรงแล้วน่าจะใช่แหละธุรกิจเราเอง ก็ถังน้ำแข็งถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็งอยู่ไหนวะอย่าบอกว่าอยู่ข้างหลังอะ อ๋อนี่อยู่นี่เสียโท อยู่หลังก็นะ ผมก็วุ่นอีกเหมือนกันเดิมเหมือนเดิมนะถ้าเกิดอยู่ข้างหลังเนี่ย อันนี้ก็ไว้นี่เลยโอเค ขนม เอาขนมมานะจ๊ะนี่ผมว่าเตรียมไว้ในชั้นเลยดีกว่าเนอะจะได้ง่ายๆต่อการหยิบเนาะ นี่ อันนี้ชั้น2โอเค เดี๋ยวผมทำสลับกันดีกว่าเดี๋ยววางน้ำเรืออะไร คุณลูกเรือรอก่อนนะจ๊ะพอดีแอร์โฮสเตสกำลังเตรียมของอยู่จ้ารอก่อนนะจ๊ะ นี่จ้าโอเค แล้วก็อันนี้เจชูเจชู เจชูอยู่นี่นะจ๊ะนี่จ้ะ แล้วก็เจจูมาอีกหนึ่งจานจ้ะเจจู อันนี้จ้ะเจจูจ้ะเลยจ้ะเจจู แล้วก็ นี่จ้ะขวดแก้วนะขวดแก้ว ปุ๊บโอเคแก้วอยู่นี่ ยัดไปเลยจ้ะโอเคจ้ะ หมดหรือยังหมดแล้วเนาะโอเคปิดได้เลยจ้ะ ปิดปรื๊ด แล้วก็ล็อกด้วยปุ๊บโอเคเรียบร้อย ส่วนตรงนี้ โอ้โหชั้นมันเต็มเลยเว้ย ผมว่าน้ำต้องเอาออกสักอันหนึ่งอะเดี๋ยวขึ้นเครื่องไปเดี๋ยวมันจะล้วนอันนี้ นี่เอามาก่อน ใส่ไว้ก่อน นี่เอานี้มา ปุ๊บเอา snack ของเรามานะ โอเคแล้วก็เอาขนมปังออกด้วย ขนมปังออกก่อนปุ๊บแล้วก็เอา snack เรามา ขายของขายของ โอเคนี่แหละแจ่มนะ ก็เอาผมว่าเอาแก้วใส่ไปเลยเอ้ยหรือว่าใส่นี้ก่อนดีป่ะเออใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน น่าจะโอเคกว่านะอย่างนี้นะโอเค ตรวจสอบความเรียบร้อยพร้อมครับ นี่ตรวจสอบความเรียบร้อยหมดแล้วเนาะถังขยะอยู่นี่โอเค เรียบร้อยจ้าเดี๋ยวเราประกาศให้มาเช็ค boarding pass ก่อนนะตรงนี้นะ โอคอแป๊บนึงคอ
The aircraft is now ready for boarding.
เช็ค boarding ได้เลยจ้าไหนขอดูอีกอันหนึ่งสิ อันนี้ คลิปอ๋อโอเคไม่มีอะไรเนาะ โอเคไป มาแล้วจ้ามาตรวจ boarding pass แล้วจ้าเราสักครู่นะขอดูเลขก่อนด้วยนะเดี๋ยวแดกเองนะเลยนะ <laughs> เดี๋ยวแดกเดี๋ยวผมซวยเองนะอันนี้นะ เอาละจ้า อันนี้เป็นคิวที่ZW 2341นะโอ้ดูง่ายเลยจากอันนี้โอเคพร้อมแล้วจ้า ZW 2341นะ เดี๋ยวต้องมีตรวจด้วยเหรอ ซื้อเหรออ๋อซื้อก็ซื้อวะ เขาบังคับผมใช่ไหมเนี่ย ฮะยังไงวะ ปิ๊บอ๋อต้องบังคับซื้อด้วยโอ้ตายละ โอ้ยนะเกรด1 16ตึ๊ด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 จะตึ๊ดตึ๊ด2341โอเคถูกต้องไปจ้า
Absolutely right.
อ๋อต้องซื้อติดด้วย <laughs> โอ้ตายละอันนี้นะ อันนี้เกรด1วันที่21 21เหรอ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะดูได้ปะวะไม่ใช่มาดูไงวะ
Good.
ใช่ปะวะ วันที่เนี่ย21เออทำไมเวลามันไปไปกลับไปกลับมาวะเนี่ย ZW 2341ฉาง G ไปอันนี้โอเคถูกต้อง
That's absolutely right.
โหคนมันเยอะจังวะ ZW 2341 ZW 2341 21 เกรด1ปุ๊บ
Enough.
ZW 2341เอาเฮ้ยเช็คไปครับอันนี้ถูกต้อง
Good enough.
โอ้มีการบั๊กนิดหน่อยนะอันนี้นะแดกไปนิดนึงนะ <laughs> ZW 2341ฉางตึ๊ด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  ZW 2341โรเบิร์ตจอห์นสันโอเคไปครับ
Nice.
อันนี้คาร์ลอสซานโตสนะ ZW 2341 ZW 2341โอเคถูกต้องจ้ะไป จ้ะ
You've done a great job.
โอ้คนเดียวเว้ย ZW 2341ตึ๊ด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 โอเค
It's okay now.
ขอตรวจเช็ค boarding pass ก่อนนะเดี๋ยวมานะเฮ้ยเดี๋ยว พี่ flight อะไรของพี่วะเนี่ย ถูกปะเนี่ย flight มันไม่ถูกอะพี่แล้วผม นี่ไม่ได้เหรอวะ flight มันผิดอะ flight มันผิดมันต้องเช็ค
What an honor.
อ๋อมันเช็คให้เองนี่หว่าโอเคถูกต้องโอเค
This is just what I need.
เราเช็คได้ เลยนะเช็คไปเลยนะนี้นะเดี๋ยวมันจัดการให้เองนะ
That's right. Good enough.
That's right.
อ๋อตอนแรกเราตรวจมือเนอะหลังๆมาไม่ต้องตรวจมือนะแบบถ้า เกิดใครผิดก็คือเขาคัดออกให้เองเลยนะตรงนี้นะถือว่าโอเคนะถือว่าไม่ได้เสียผลประโยชน์
You've done a great job.
Really satisfying.
นะอันนี้นะ ถือว่าเป็นประโยชน์ให้กับเรานะเสียตังค์ไป99 เหรียญนะอันนี้
Good enough.
แต่ว่าแบบเราไม่ต้องมากดดูไม่ต้องมานั่งเพ่งทีละตัว นะแบบ
I'm not happy.
คุณตั๋วถูกไหมอะไรเงี้ยนะผิดเขาคือเขาคัด ออกให้เลยนะอันนี้นะดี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 ถือว่าดีโอเค
Good enough.
Fantastic.
โอเคจ้าโอ้โหนี่ผิดไปทั้ง4คนเลยแบบมาผิดที่นะนี่นะดูทรงแล้วนะ โอเคจ้ะไปเลยจ้าเดี๋ยวเรารอไปรอลูกเรือขึ้นเรือให้เสร็จเอ้ยขึ้นเรือเลยล่ะขึ้นเครื่องบินให้เสร็จก่อนนะลูกเรือขึ้นเรือเลยล่ะโอ้ยลิ้นพันนะนี่โอเคเดี๋ยวผมไปยืนรอนี่ก่อนนะตรวจสอบความเรียบร้อยด้วยนะว่าแบบคุณลูกค้านั่งกันดีหรือยังนะอันนี้นะ แล้วคาดเข็มขัดด้วยหรือยังอันนี้ด้วยนะต้องดูนะต้องดูไม่ดูไม่ได้นะอันนี้นะโอเคจ้าขึ้นเลยจ้า เสร็จกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมปิดให้นะอันนี้นะ อุ้ยพี่นั่งไหมเนี่ยพี่ โอเคจ้านั่งกันหมดแล้วเนาะ หมดยังวะยังเว้ยยังเว้ยยังมีอยู่เว้ยรอก่อนรอก่อน นี่พี่คนสุดท้ายแล้วนะโอเคขึ้นมาเลยจ้าโอเคเรียบร้อยจ้าขอปิดอนุญาตปิดก่อนนะจ้าเดี๋ยวเราขอล็อกก่อนนะ ปุ๊บ โอเคล็อก เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะว่าใครนั่งตรงไหนบ้างแล้วก็ ครบหรือเปล่านะแบบคาดเข็มขัดนิรภัยกันหรือเปล่านะนี่นะ โอเค พอเป็นลูกเรือพอเป็นแอร์โฮสเตสแบบเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนี่แบบเริ่มเหนื่อยขึ้นนะ <laughs> เริ่มมีความเหนื่อยเกิดขึ้นเยอะเรื่อยๆขึ้นนะอันนี้ห้องน้ำก็ต้องน่าจะต้องไปเคลียร์ได้แหละดูทรงละ ปิดจ้าปิดจ้า เดี๋ยวขอปิดก่อนนะโอเคจ้า แล้วดิฉันขอตรวจก่อนนะโอ้โหมาคนแรกคุณพี่ก็ไม่คาดเข็มขัดละคาดด้วยครับอย่าให้ผมดุนะอันนี้นะ อันนี้โอเคคาดนะคาด ระดับ ธรรมดาก็คาดด้วยนะครับอันนี้คาดใช่ไหม อันนี้คาดนะโอเคโอ้โหลุงนั่งดีๆหน่อยลุง นั่งตรงๆหน่อยนะขอบคุณครับ ผมเข้าใจแหละคนแก่นั่งแล้วแบบมันจะไม่เมื่อยหน่อยนะนี่ <laughs> แต่ก็นั่งกันดีๆหน่อยนะครับโอเคขอบคุณครับ โอเคอันนี้คาดแล้วโอ้โหอันนี้นั่งกันแบบ เกรงใจคนข้างหลังด้วยครับ แล้วพอคนข้างหน้านั่งอย่างนี้คนข้างหลังก็ต้องนั่งตามนะแบบมันก็จะเป็นโดมิโนต่อไปนะอันนี้นะ อันนี้นั่งดีหน่อยเจ๊ขอบคุณครับ อันนี้ลุงคาดแล้วโอเคอันนี้ลุงนั่งดีๆหน่อยครับขอบคุณครับ โอเคอันนี้ดีมาก แจ่ม อันนี้ลุงไม่คาด belt โอเคดีมาก ต้องให้ผมคาดให้ใช่ไหมนี่คาดด้วยจ้านี่ก็คาดด้วยจ้า อันนี้คาดแล้วคาดแล้วลุงคาดแล้วใช่ไหมโอเค อันนี้คุณเจ๊นั่งดีๆจ้าโอเค ตรวจสอบความเรียบร้อยพร้อมโอเคเรียบร้อยไป พร้อมออกเดินเรือออกเดินเครื่องบินแล้วจ้ะ นี่นะจ๊ะ เอาละบอกทุกคนก่อน บอกกัปตันเช็ค complete
Captain, cross-check complete. Ready for pushback.
โอเคเรียบร้อยแล้วจ้ะ
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We are currently taxiing and expect to be airborne shortly. We're expecting great weather throughout the flight and at our destination. Our cabin crew is here to ensure you have a comfortable flight.
เฮ้ยผมลืม flight นี่หว่าลืม confirm อีก แล้ว
If you have any questions or need assistance, please don't hesitate to ask.
confirm นี่ก่อน confirm ก่อนชอบ ลืม confirm จริงๆเลยไม่รู้
Sit back,
เป็นไรนะนี่นะ
relax, and enjoy the flight.
โอ้ยจะตบตัวเองแล้วชอบลืม confirm flight ตรงเนี้ยนะผมสมองผมเนี่ยโอ้ไปละ เดี๋ยว skip ไปก่อนปั๊บโอเค
Cabin crew, prepare for takeoff.
จะ take off แล้วจ้านี่ไปแล้วเนาะ Take off for landing โอเค ไปเลยจ้า ทุกคนจ๋า ดูมุมไหนดีวะ มุมนี้แล้วกันเนาะเปลี่ยนมุมมา <laughs> มุมใบพัดทำไมใบพัดไม่หมุนแล้วคุณพี่โธ่ โอ้นี่ landing แล้วจ้า ไปแล้วจ้าโอ้ ขึ้นไปสู่ด่านฟ้านะจ๊ะ โอ้ลำนี้ลำใหญ่มากนะคุณนั้นดูไม่หมดเลยอันเนี้ยนะเออลำใหญ่มากเลยอันนี้ โอเคระดับได้ที่แล้วจ้านะอันนี้กำลัง ปรับระดับให้มันอยู่ในระดับที่คงที่นะจ๊ะโอเคจ้าคงที่แล้วจ้าเราจะพร้อมเดินทางกันยาวๆแล้วนะจ๊ะ นี่นะเราจะไปทางและไปเดินทางกันไปรัสเซียกันนะจ๊ะทุกคนนะโอเคจ้า เดี๋ยวผมขอ welcome เข้ามาก่อนนะนี่นะ welcome ก่อน
Ladies and gentlemen, we are now preparing for departure. At this time, please ensure your seatbelts are fastened, your seatbacks and tray tables are in their full upright positions, and all carry-on luggage is securely stowed either in the overhead compartments or under the seat in front of you. All electronic devices should now be turned off or set to airplane mode. Smoking, including the use of electronic cigarettes, is prohibited for the duration of the flight. We appreciate your attention. If you have any questions, please don't hesitate to ask one of our flight attendants. Thank you for choosing Rani Airlines, and we wish you a pleasant flight.
โอเคจ้าขอบคุณนะจ๊ะ แล้วเราต้องอะไรต่อวะ เราต้องเตรียม service แล้วเนาะ โอเค เออเราต้องเตรียม service แล้วแหละไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียม service ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ service นี่เอาออกมาก่อน ปุ๊บนี่ต้องเริ่มขายของแล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้เฮ้ยมันมีตั้ง2อันนี้เนาะ ปุ๊บ ออกมาอีกอันได้ไหมอ่ะโอ้ไม่ได้ด้วยเวรกรรม ใจร้ายจังเลย เออผมเตรียมอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะเผื่อไว้ได้ใช้งานนะอันนี้ เออย้ายไปก่อนเผื่อได้ใช้งานเร็วๆนี้ อันนี้ก็ใส่ไปข้างบนเลยครับก็ชากาแฟมา เอาชามาใส่ปุ๊บแล้วก็กาแฟ เฮ้ยเดี๋ยวผิดกาแฟมาก่อน โอเคแล้วก็แก้วเอาแก้วมาวาง ก็เช็ดชู่เอ้ยเช็ดชู่อยู่นี่ เช็ดชู่เฮ้ยมันต้องมีถาดน้ำแข็งด้วยนี่หว่าลืม ไม่ได้ขนม service เดี๋ยวค่อยทีหลังก็ได้มั้ง อันนี้ออกมาก่อน โอ๊ย มันหยิบยากเหลือเกิน อันนี้เอาออกมาก่อนนะโอเค แล้วก็น้ำแข็งเอามา น้ำแข็งอยู่ช่อง เอ้ยมันต้องช่อง3อันนี้ช่อง2โอเค1 2 3เอาขนมปังมาเผื่อด้วยขนมปังเนี่ยมันใช้เยอะนะ โอเค อันนี้ปิดก่อนนะครับปิดน้ำแข็งก่อนเดี๋ยวน้ำแข็งละลาย แล้วก็โอเค ประกาศเลยครับว่าเราพร้อมแล้วนะ เซอร์วิสจ้า
Good day, ladies and gentlemen. We would like to inform you about the food and beverage service on this flight. We are currently in the process of serving meals. We invite you to check the menu provided in the seat pocket in front of you.
อุ๊ยเขาเอาของอันนี้แล้วว่ะ
To serve you better, please let us know your choice when we approach your row.
เดี๋ยว ต้องดันไปก่อนได้ไหม
We will serve food and beverages first, followed by souvenirs and other items.
Please relax and get ready for your meal.
เดี๋ยว
If you have any special requests or need assistance, please don't hesitate to call a cabin crew.
อันนี้โค้กจ้า
Thank you for flying with us and we wish you a pleasant meal.
กับ โอ้ย บริการเองด้วยเว้ยโอ้ยตายแล้วนี่อ่ะ
This is exactly what I was looking for.
โอ้ยขนมอีกแล้วโอ้ย snack นะ เดี๋ยวเขาไม่เอาของฟรีกันเหรอ
That's fine.
เดี๋ยวดึงนี้กลับมาก่อน กลับมานี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเอาอันนี้มาก่อนเอาคันนี้มาก่อนเดี๋ยวแปลกๆแปลกๆโอเคจ้า เอาขนมใช่ไหมจ้านี่จ้าน้ำจ้า ขอบใจจ้า
This is exactly what I was looking for.
ขอบใจจ้าโอ้โหขนมรัวๆเลยเว้ยเฮ้ย น้ำจ้าน้ำ
It's okay now.
This is exactly what I was looking for.
จ้า สามเก็บไปขนมจ้า ขนมจ้านี่จ้า
I'm glad.
This is exactly what I was looking for.
นี่จ้าพอ ปะวะผมว่าไม่พอแน่เลย
Good.
เดี๋ยว ขอบคุณครับ
This is not what I need.
อันนี้ขนม ครับ
Not too bad, though.
น้ำขนมน้ำขนม
That's absolutely right.
น้ำน้ำมาน้ำ อึ๊ บ
It's fine.
โอ้โหไม่พอแล้วคุณ น้ำไม่พอ
Thank you.
เอามาไม่พอคุณเลยขนมหมดจ้า
It's okay now.
ขออภัยนะจ้าหมดจริงๆจ้า <laughs> ขนมหมดจ้า ลุงขนมหมด ลุงเอาอย่างอื่นไปก่อนได้ไหม เอาน้ำไปก่อนได้ไหม <laughs> ขนมหมดลุงขนมหมดขนมน้ำหมดลุงขนมน้ำหมดโอ้ยเวรกรรม ปัญหามาอีกแล้วนะทุกคนนะ ขนมหมดครับตอนนี้ ลุงขนมหมดครับเอาอย่างอื่นไปแทนได้ไหมอ่ะโอ้ยบัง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  เอาน้ำนี้ไปแทนได้ไหมครับเนี่ยขนมหมดครับ ลุงขนมหมด ไม่มีครับโอ้โห เวรกรรมแล้วกูโอ้ยตายแล้วลุง โอ้ย ขออภัยนะครับ รู้แล้วครับ1 2 3 4รู้แล้วเดี๋ยว ขนมหมดไงประเด็นน่ะสั่งมาน้อยเกิน มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามีน้ำอย่างเดียวจ้า
That's right.
ขนมหมดแล้วจ้าขออภัยจ้า ขนมหมดจ้าขออภัยจ้า โอ้ยไม่พอเวรกรรม
That's right.
ขนมหมดนะจ้าขออภัยจ้า มีแต่น้ำนะจ้าขออภัยใน
Nice.
This is exactly what I was looking
ความแบบ ไม่ พร้อมนะจ้านี่จ้า ขออภัยจ้าหมดของสต็อกนะจ้า
This is exactly what I was looking for.
โอ้ยอันนี้โค้กรัวๆโอเคดีดี ดี
It's okay now.
โค้กรัวๆก็ดีเหมือนกันผมไม่มีของแล้วเหมือนกัน
Nice.
It's really satisfying.
ข้างหลังผมว่าไม่พอแน่เลย
It's okay now.
นั่นไงหมดแล้วเหมือนกัน
It's okay now.
หมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้าเจ๊เจ๊หมดแล้วจ้าพี่หมดแล้วจ้า เสบียงไม่ถึงข้างหลังเลยจ้าขออภัยนะจ้า รอก่อนนะจ้า Out of stock จ้า ขอบคุณจ้า โอ้ย ขออภัยนะครับ พอดีของหมดจริงๆนะ หมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยนะ อันนี้นะ โอ้ย คุณลูกค้าผมด่าแน่ๆเลยดูทรงเลย <laughs> อันนี้มาใช้ได้ไหมเนี่ย พอเต็มมาแล้วไม่ได้แล้วเนาะ โอเค ต่อไปให้ทำอะไรบ้าง ให้เราทำอะไรไหม ผมอุตส่าห์ต้มชารอ เอาอะไรกันไหมครับเนี่ย รอเขากินกันให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปจัดการนะนี่นะ ผมก็ไม่คิดไงว่ามันจะคนก็จะซื้อเยอะขนาดนี้นะ อุ๊ย เอาอะไรจ๊ะผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมจ๊ะ ได้จ้าแป๊บนึงนะจ๊ะ โอ้ย บักอะไรวะ เออเช็ดชู่จ้าเช็ดชู่นี่จ้าเช็ดชู่จ้า ขอบคุณจ้า นี่จ้าเช็ดชู่จ้า อันนี้ก็อีกเช็ดชู่อีก2คนนะ
Hair is beautiful.
นี่จ้ะ
That's fine.
อันนี้จ้ะ
I'm glad.
นี่จ้ะ
Nice.
ขออภัยนะจ๊ะในความไม่สะดวกสบายของการบริการของเรานะ พอดีว่าของมันหมดจริงๆนะอันนี้นะ ไม่ได้ตั้งใจจะให้หมดหรอกนะมันหมดจริงๆอ๋อพอดีมือใหม่เพิ่งหัดสั่งอะนะก็แบบอาจจะน้อยๆหน่อยนะขออภัยด้วยนะจ๊ะ ข้างหลังก็ได้อิทธิพลแบบต้องได้ของไปนะนี่ <laughs> ประหยัดเงินไปได้นะครับคุณลูกค้านะถือว่าเป็นข้อดีนะ
It's really satisfying.
ผมไม่ได้ตั้งใจจะแบบให้มันหมดหรอกนะผมก็อยากขายเหมือนกันแหละแต่พอดีเอามาไม่พอนะจ๊ะ ว่าแต่ข้างหลังเขาเอาผ้าเช็ด กระดาษทิชชู่ไปทำอะไรวะข้างหลังเขาไม่เห็นกินอะไรกันเลยนะ โอเค finish service นะจ๊ะว่าแต่ไอ้ขนมไม่นี่กันเลยเหรอวะเนี่ยหรือเขากินแต่อันนี้กันวะ เออเขาอาจจะกินแต่อันนี้กันก็ได้เนาะอันนี้ปิดมาให้ <laughs> ปิดมาให้ เขาเรียกว่าอะไรวะนักบินออกมาในตอนนี้นะ <laughs> ให้นักบินอยู่งั้นไปแหละดีแล้วนะ โอเคนะคะเดี๋ยวรอ อะไรวะ รอให้ทานกันให้เสร็จก่อนนะเช็ดปลาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะเอาถังขยะไปให้คุณทิ้งกันนะนี่นะ พร้อมหรือยังถังขยะเอาถังขยะอยู่ข้างหลังนี่หว่า ลืมถังขยะอยู่ข้างหลัง เฮ้ย เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวไปขอคุณลูกค้าก่อนหน้านี้คุณลูกค้าเริ่มร้องเรียนผมแล้วเดี๋ยวเก็บขยะจ้าขยะอยู่ไหนวะถังขยะ อ๋อนี่ไงถังขยะโอเค เข้ามาจ้าเดี๋ยวเราไล่จากข้างหน้าก่อนเนาะ นี่จ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณนะจ้าที่ใช้บริการจ้าโอ้โหนั่งกันนี้อีกแล้วเดี๋ยวผมต้องจัดการนะเนี่ย พอนั่งปุ๊บมันก็จะนั่งกันตามๆกันมานะ เก็บจ้าเก็บจ้าทิ้งขยะแม่งเลยใช่ <laughs> เก็บได้ด้วยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยว เก็บโทรศัพท์มางี้ก็ได้เหรอวะเนี่ยโอ้โห เหมือนแบบทิ้งขยะมาเลยนะอันเนี้ยเออ ได้ด้วยเหรอวะ แบบไม่สนใจไม่สนแคร์อะไรเลยเก็บทิ้งขยะแม่งไปเลยอย่างเงี้ย ลงถังขยะไปเลยนะแบบเสียงดังอะไรอย่างงี้นะรบกวนคนข้างๆอะไรเงี้ยเออ ใช้ได้ใช้ได้มีใครเข้าห้องน้ำบ้างไหมเนี่ยไม่มีเลยเนาะ เออถือว่าดีนะเก็บโทรศัพท์ลงถังขยะแม่งไปเลย <laughs> ทิ้งนะไม่อนุญาตให้ทำอะไรเงี้ยนะเออโอเคถือว่าเยี่ยมเยี่ยมนะเยี่ยม โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะสวิตเสร็จแล้วนะ landing ยังวะ อันนี้ landing ได้เลยจ้า
Ladies and gentlemen, we are now beginning our descent and will be landing shortly. Please ensure that your seatbelts are securely fastened, your tray tables are stowed away, and your electronic devices are switched off or in airplane mode. If you are seated next to a window, please ensure your window shades are raised for landing. We will be dimming the cabin lights for landing as well. If you need some light, there is a reading light above your seat. On behalf of the entire crew, thank you for choosing to fly with us today. We wish you a safe and enjoyable onward journey. Thank you and good day.
นั่งกันดีๆนะจ๊ะ
Cabin crew, please prepare for landing.
นั่งกันดีๆนะจ๊ะ นี่นั่งกันดีๆจ้า ขออภัยนะจ๊ะ โอ้โห อันนี้นั่งกันประกบคู่เลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 นี่นั่งดีๆเจ๊ อันนี้ลุงเปิดหน้าต่างหน่อย ขอบคุณครับ โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งกันไม่ดี นั่งกันดีๆหน่อยจ้ะ โอเคจ้ะ ตรงนี้ดีกันไหมเนี่ย โอเค ถือว่าโอเคนะ พร้อมไหม โอเค พร้อมนะ บงเบลคาดกันใช่ไหม โอเค คาดอยู่ คาดอยู่ นี่ก็คาด นี่ก็คาด เอ๊ะ โอเค คาด พร้อมครับกัปตัน พร้อม landing แล้วจ้า นี่จ้า กัปตัน landing เลยเลยจ้า กัปตันจ้า landing เลยเลย จ้า
Captain, we have completed the final check for landing.
โอเค รอ landing จ้า รันเวย์โคตรสั้นเลยลงมาได้ไงวะเนี่ย เออ รันเวย์สั้นๆนะแบบสั้นมากเลยด้วยนะไม่ได้สั้นธรรมดานะเนี่ยนะ เออ โอเค เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวโทรโข่งก่อน
Ladies and gentlemen, we have just landed safely. For your safety and the safety of those around you, please remain seated with your seatbelt fastened and keep the aisles clear until we are parked at the gate and the captain has turned off the fasten seatbelt sign. Please use caution when opening the overhead compartments, as items may have shifted during the flight. We'd like to thank you for joining us on this trip, and we look forward to seeing you on board again in the near future. See you again.
ใจนะจ๊ะ คุณทุกคนนะจ๊ะที่ขึ้นเรือกันมานะจ๊ะ ไม่ได้เกิดความผิดพลาดเลยนะจ๊ะ แต่มีความผิดพลาดคือดิฉันเอาขนมมาไม่หมด <laughs> ขออภัยด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวทำสคริปต์แม่งไปเลยด้วยกันนะ เสียเวลาเสียเวลา สคริปต์ไปเลย ถึงแล้วจ้า ทุกคนจ้า ถึงแล้วจ้า ถึงที่หมายแล้วจ้า เดี๋ยวเปิดให้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เราจะไม่เปิดนี่นะ เดี๋ยวแบบมันจะกระเด้งกระดอนมาอีกนะนี่ <laughs> เอาปกติอะไรดีแล้วนะ อันนี้เปิดกระเป๋าให้จ้า นี่นะจ๊ะ ใครเปิดเองได้เปิดไปก่อนเลยนะจ๊ะ ดิฉันทำตามหน้าที่จ้า โอ้โห อย่าเพิ่งใจเย็นครับ ใจเย็น ค่อยๆลุกกันนะ ค่อยๆลุกกันนะ พนักงานเปิดกดไม่ทันจ้า โอเค โอ้ย อื้อ นี่จ้าเปิดให้ครบแล้วจ้าเชิญออกกันได้เลยนะจ้าคุณลูกเรือจ๋า เอ้ยละวันแต่ละวันนะเหนื่อยไม่เหนื่อยล่ะ <laughs> หมดแล้วเหรออ๋อยังหรอกเขาค่อยๆเดินออกมากันนะ หมดแล้วใช่ไหมโอเคเรียบร้อยนะอันนี้หมดเรียบร้อยนะไปเราก็ตามลูกเรือไปเลยนะนี่นะผมนำไปก่อนแล้วผมไม่รอแล้วนะอันนี้นะ โอ้ท้องฟ้าอันแจ่มใส โอ้มีเมฆหมอกด้วยอันนั้นสายการบินอะไรก็ไม่รู้เครื่องใหญ่กว่าเราอีกนะ ว่าเราจะมีโอกาสได้ไปเครื่องนู้นบ้างไหมแต่อย่าเลยนะยิ่งเยอะยิ่งลำบากนะยิ่งเหนื่อย <laughs> อ้าวล่ะเข้าเกตมาแล้วนะโอเคจะเด้งไหมตึ้ง นี่เป็นไงล่ะ ขอดูรีวิวหน่อยสิโอ้โห กลับโรงแรมก่อนนะสักครู่หนึ่ง แท็กซี่มาเลยจ้า
Hey, taxi.
โอ้ก็เรามาสไกลนะแท็กซี่อยู่นู่นนะ โอ้จอดแล้วจอดแล้วเขาจอดตรงกลางเลยไหมกลับบ้านกัน โอเคไปแล้วเราก็นอนเหมือนเดิมนะนี่นะ มาโทรศัพท์มาเหมือนเดิมอีกแล้วโอ้ย
Did you hear? There's a new nightclub that just opened near your place. The drinks there are amazing. You should check it out. Last night, I got kicked out by my wife for getting too drunk with some female staff members. I have an important notice for you. Recently, there have been numerous individuals with malicious intent contacting airline crews to recruit them into transporting illegal goods. Please stay vigilant and avoid assisting these bad actors. Thank you for your cooperation, and we wish you a smooth flight. Goodbye.
มีนายคงนายขับด้วยนะเดี๋ยว <laughs> โอเคครับทุกคนอ่ะ สำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม Thanks for watch ครับผมบ๊ายบายครับ